สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับเราจะมานำเสนอในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอในรูปแบบของ Multicam นะครับ ก็คือการใช้กล้องหลาย ๆ ตัวในการตัดต่อนะครับ ซึ่งวิดีโอตัวอย่างนะครับครูได้นำเสนอไปแล้วในรอบหนึ่งอยู่ในห้องเรียนนะครับ ก็จะมาดูว่าวิดีโอที่จะใช้ในการตัดต่อนั้น เราต้องแยก แยกโฟลเดอร์ยังไงบ้าง เพื่อให้เราไม่งงในการใช้งานนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ อันนี้อันนี้ไฟล์นี้ไม่เกี่ยวนะ ไฟล์นี้คือไฟล์ที่ที่ทำเสร็จแล้วนะ เป็นตัวอย่างให้ดูตอนที่เราทำการเรียนในห้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดใหม่
สวัสดีครับผมชื่อนายหัจธานาคสิงห์ตอนนี้กำลัง
นะ โอเค ตอนที่เราบันทึกภาพวิดีโอนะครับ เราใช้กล้องทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ในการทำกล้อง สาม ตัวเนี่ย เราก็ต้องมาแยกโฟลเดอร์เอาไว้นะครับ กล้องที่ หนึ่ง กล้อง สอง กล้อง สาม โดยการใส่ไฟล์เข้าไปนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ที่ สี่ นั้นจะเป็นโฟลเดอร์สลับเก็บเสียง เสียงตัวนี้คือเสียงที่ได้มาจากไฟล์โทรศัพท์ของเราเองนะฮะ เราใช้มือถือในการ record record เสียงเอาไว้นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเปิดฟังเสียงอ่ะ มันก็จะเป็นตระกูล เอ็ม พี สาม ทั่วไป หรือบางคนอาจจะบันทึกเป็น dot อื่นก็ได้นะ dot wave dot อะไรก็ได้นะครับ อันนี้คือไฟล์เสียงนะครับ
สิงห์ตอนนี้ส่งประกวด
เห็นไหมครับ
รู้จัก
ไฟล์เสียง
กล้อง
เดี๋ยวเราค่อยมาปรับเสียงให้มันดังขึ้น
รุ่นต่างๆรู้จักเลนส์รู้จัก
หรือมันเบาลงอะไรค่อยมาปรับในโปรแกรมก็ได้นะครับ
โปรแกรมในการ
โอเค เรามาดูในส่วนของวิดีโอก่อนนะฮะ กล้องหนึ่งนะครับ วิดีโอใส่เข้ามาครบแล้ว นี่คือกล้องที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือกล้องที่สองนะครับ กล้องที่สอง กล้องตัวสอง อันนี้คือกล้องที่สามนะครับ กล้องที่สาม กล้องที่สามนี้ก็จะ อ่า บางครั้งกล้องที่สามนะมันก็จะมีจังหวะที่มันคมชัดที่ตัวคนนะ เห็นไหมครับ
การออกแบบ
ที่เพื่อนเราดึงโฟกัสไปที่ตัวคน
ดีไซน์ต่างๆนะครับรูปชอบในการทำหนัง
นะครับ มันจะเบลอเบลอเบลอที่คนก่อนแล้วก็จากนั้นไปชัดที่ตัวคน
ชอบในการออกแบบ ดีไซน์ต่างๆนะครับ
นะจากนั้นเราก็จะกลับมาเบลอที่ตัวกล้องใหม่อีกครั้งหนึ่ง
รุ่นต่าง
ถ้าเราอยากตัดกล้องที่สามไปผสมกับหนึ่ง สองนะครับมันก็
ๆวิชานี้
เลือกจังหวะที่มันชัดๆแล้วกัน โดยส่วนมากก็จะใช้จังหวะ จังหวะที่เราโฟกัสตรงนี้ครับ เอาไปใส่นะ จากตรงนี้เบลอๆปุ๊บก็โฟกัสเข้าไป นะครับ มันก็จะมาเบลอตรงนี้แทนนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราจะใช้
กล้อง
นะสำหรับกล้องตัวที่สามนะครับ
รุ่นต่างๆรู้จักเลนส์รู้จัก
อ่าโอเค
โปรแกรมในการ
ทีนี้เรามาดูการตั้งค่าโปรแกรมนะครับ
ตกแต่งภาพ
ว่าเราจะตั้งค่าโปรแกรมยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นนะฮะเราก็ทำการเปิดโปรแกรม Premiere Pro ขึ้นมานะฮะ Premiere Pro ขึ้นมา Premiere Pro นะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ ตำแหน่งที่ใช้ในการบันทึกไฟล์นะครับ ก็ให้เอาไปบันทึกไว้ใน โฟลเดอร์ที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ ในของในของครูก็จะเป็นไดดีนะฮะ โฟลเดอร์ชื่อวิดีโอ แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อปวส อันนี้อันนี้ใส่เป็นปวสสองนะ เดี๋ยวขอขอแก้ก่อนนะครับ เป็นปวสหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดสอง เอ่อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะเอาไฟล์มาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ปวสหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ไฟล์ที่สำหรับแก้ไขใน Premiere นะครับ โอเค หลังจากเปิด Premiere มานะครับ เราก็จะมาทำการเซตค่าให้ Premiere ใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเปิดวิดีโอขึ้นมานะฮะเรารู้ตำแหน่งในการเก็บไฟล์แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือเราจะเอาไฟล์ไว้ที่นี่นะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเสร็จปุ๊บ อันดับแรกที่เราต้องทำนั่นคือเราต้องมีการ new project ใหม่ก่อน เราจะ new ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะมา new ตรงนี้ก็ได้นะ สั่ง new ขึ้นมาสั่ง new project นะครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ เขียนว่าวิดีโอแนะนำตนเองนะฮะ แนะนำตนเอง แนะนำตนเองนะครับ ผมก็ตั้งชื่อเป็นปวส หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ สาม กล้องนะครับ สาม กล้อง พื้นที่ในการเก็บ location นะครับ location เราก็เอาเข้าไป browse browse ไปที่ตำแหน่งที่เราจะเก็บไฟล์นะครับ นั่นคืออยู่ที่วิดีโอปวส หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะสั่ง select เลยคือคือเราจะเก็บไฟล์ไว้ที่นี่นะครับ เก็บไว้ที่นี่หมดเลย ก็สั่ง select folder นะครับ จากนั้นทุกสิ่งอย่างก็ปรับตามนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอก็เป็น time code audio ก็เป็น audio sample rate นะครับ แล้วก็ capture ก็จะเป็น เอช ดี วี นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคไปนะครับ โอเค มันก็จะวิ่งเข้าสู่หน้าจอในการตัดต่อนะครับ ตามที่เราเคยแนะนำกันไว้นะครับ เวลาที่จะตัดต่ออยากได้ pattern เดียวกันนะ ถ้าเราอยากได้หน้าจอแบบเค้าโครงเดิมๆตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้นะฮะ เค้าโครงหน้าจอนะครับ ก็มาที่คำว่า editing นะครับ มันก็จะได้หน้าจอที่เป็นสไตล์ของการตัดต่อของเรานะครับ พอดีของครูตอนนี้แบ่งหน้าจอเป็นสองจอนะครับ มันก็จะมีขยายออกอย่างนี้นะ เดี๋ยวขอกลับมาเป็นหน้าเดิมก่อนนะครับ ก็คือเป็นหน้าในส่วนของเอฟเฟกต์แล้วกันนะครับ มันจะได้กลับมาเป็นเค้าโครงนี้นะครับนะโอเค เรามาดูในส่วนของการตัดต่อนะครับ เริ่มต้นนะ เราต้องทำการนำวิดีโอของเราเข้ามาเก็บไว้ในนี้ก่อนนะครับ เข้ามาเก็บไว้ในนี้นะวิธีการนำวิดีโอก็คือสามารถดึงเข้ามาได้เลยนะ เราสามารถเปิดไฟล์คู่ขนานกันแบบนี้นะครับ คู่ขนานกันอย่างนี้นะ แล้วก็ดึงวิดีโอเข้ามานี้ได้เลยยกตัวอย่างเช่นเราดึงเข้ามาอย่างนี้ครับ ดึงแล้วปล่อยนะวิดีโอก็จะถูก import เข้ามา อันที่สองนะกล้องสองก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ดึงเข้ามานะครับ กล้องที่สามก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ดึงเข้ามา นี่คือสามกล้องนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ถ้าเรากลัวงงว่าเป็นกล้องเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนก็ใส่ใส่ชื่อไว้นะครับ อาจจะเป็นกล้องกล้องหนึ่งใส่เลขหนึ่งกล้องสองก็ใส่เลขสองนะครับ กล้องสามก็ใส่เลขสามเข้าไปนะครับ แล้วถ้าเราอยากให้มันง่ายนะฮะ เราก็ทำการสร้างโฟลเดอร์เก็บวิดีโอเหล่านี้ไว้ก็ได้นะครับนี่ฮะตัวโฟลเดอร์อยู่นี่นะครับ เรากดโฟลเดอร์ขึ้นมานะ new ปุ๊บขึ้นมา แล้วก็เขียนว่าวิดีโอวิดีโอนะครับ แล้วก็นำสามไฟล์ของเราตรงนี้เข้าไปเก็บในโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่งงนะ ไฟล์จะได้ไม่กระจายนะครับ จากนั้นเราทำการสร้าง sequence รอแล้วกันนะครับ sequence รอแล้วกันเพื่อที่จะได้ตัดต่อง่ายๆนะก็ทำการคลิกขวาขึ้นมาแล้วก็สั่ง new item เลือกเป็น sequence นะครับกดเข้ามา ตามที่เราเคยได้ศึกษาและได้บอกกล่าวกันมานะครับ ว่าวิดีโอที่เราจะตัดต่อนะเราจะใช้เป็นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ พี นะครับ ยี่สิบห้า frame rate นะครับ ยี่สิบห้า frame rate อยู่ในตระกูล Digital เอส แอล อาร์ นะครับ เราตั้งปุ๊บ แล้วก็มาใส่ชื่อ sequence นะครับ กดปุ่มโอเค เราก็จะได้ไฟล์มา สอง อันแล้วนะครับสองอันแล้วนะครับ ตอนนี้เราดึงเฉพาะวิดีโอมาก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ sequence มานะครับ จากนั้นเราจะทำการตัดแบบ สาม กล้องนะครับ ตัดแบบ สาม กล้อง ก็ไปดูที่วิดีโอที่เราเก็บไว้ในโฟลเดอร์ครับ คลิกเข้าไป เราจะทำสามกล้องนะครับ แล้วก็คลุมดำตรงนี้เลย แล้วคลิกขวานะมันจะมีคำว่า create นะครับ create multi camera source sequence นะครับ เราก็เลือกเข้าไปครับ มันจะทำการตั้ง sequence ใหม่ขึ้นมาให้เรานะครับ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อตรงนี้ครับ เราอยากจะตั้งชื่อเป็น multi camera ก็ได้ เป็นชื่อไทยก็ได้แล้วแต่เราต้องการนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือการ sync นะฮะ sync แล้วก็เอาตำแหน่งจุดตรงกัน แล้วก็ใช้อันเดิมเลยก็คือ in point นะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ audio นะครับ audio ที่นี้เดี๋ยวขออนุญาตดึง ดึง audio มานะครับ ดึง audio เราจะใช้ในการเทียบเสียงให้มันตรงกันแล้วกันนะครับ เรามาเลือกที่ audio แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกที่ track ของเราจะเอาเสียงให้ตรงกล้องตัวไหนเราก็เลือกเอานะครับ ปกติมันก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม track อย่างเงี้ย ถ้าเราจะเลือก mix down ก็คือให้ทุก track นั้นตรงกันหมดนะครับ เราก็เลือกอันนี้นะครับ เลือกตัวนี้เสร็จปุ๊บก็กดปุ่มโอเค เดี๋ยวมันจะสร้างวิดีโอขึ้นมาให้เรานะครับโอเค นี่ครับวิดีโอเขาเสร็จแล้วนะครับ วิดีโอที่เขาสร้างมันจะมาปรากฏอยู่ในส่วนคลิป multicam ตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะทำการดึงไฟล์หลักของเราไปไปสร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะเก็บ multicam ของเราเอาไว้อีกที่หนึ่งนะครับ มันจะอยู่ในนี้เดี๋ยวอันนี้คือที่เขาทำเป็น multicam จากนั้นหน้าที่เราคือเอาส่วนนี้ครับมาใส่ไว้ใน sequence ของเรานะ sequence ที่เราสร้างขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ชื่อมัน แล้วก็ดึงมา เอามาใส่ไว้ในวิดีโอท่อนที่ หนึ่ง แล้วกัน แล้วก็ปล่อยนะแค่นี้เองนะครับ เราก็ลอง play ดูนะครับ ถ้าเรา play ดูตอนนี้มันก็จะเจอเฉพาะวิดีโอจอเดียว มันเจอจอเดียว มันยังไม่เจอ สาม จอนะครับ เราต้องเรียกใช้ส่วนของฟังก์ชันแถวๆนี้ก่อนนะครับ ที่เป็นเครื่องมือ tool แถวๆนี้ โดยการกดปุ่มเครื่องหมายบวกขึ้นมานะครับ มันจะมีคำว่า มันจะมีในส่วนของ multi นะครับ เห็นไหมครับ multi multi camera view นะครับ เราก็กดเข้าไป หรือไม่ก็ดึงเข้ามาวางไว้แถวๆนี้นะครับ จากนั้นก็พอแล้ว เราใช้ตัวเดียวพอนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปแล้วกันว่าเราจะตัดยังไงและใส่เสียงยังไงนะครับ